สองคนก็ไปบ่ได้
อันนี้แล้วเตียงอันหม่องวางโลงศพเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีอีกรอบ เตียงใหม่แบบแน่นหนาซื้อแปดร้อยให้เพิ่นนอนกับอันหลานสาว คือบ่เอาไปพุ่น หม่องล้างถ้วยหะวะ หะว่าห่มไผ่หม่องนี่ก็ผักซีนหะวะ โอ้ย
ว่าห่มไผ่
เจ้าของได้เป็นคนเว้าซะแล้วจังถือพามือกูน่ะ
ใช้เบิ่งอะ
เจ้าของน่ะเป็นคนเว้าอับไปล้างอยู่พุ่น
ยกบ่ได้ลูกอะ
มาเฮ็ดกินอยู่นี้มันมันแดดก็ยังว่าข่าพ้นตกผ้าลงเด้ไผสิเห็นอากาศ เอาให้จมแต่เช้าแต่เด้ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ย ท่านบ่จมบ่ว่ามันก็บ่เป็นบ่ไปนะงานก็ได้ เอาผ้ามาสิดออกง่าไผ่นะก็ได้ มันใกล้น้ำแน่พี่น้องเอ้ยสายยางสัตว์ตรวจโลดแล้วก็ฮุด ฮุดกอไผ่เลย พออีมินแห่งหาวสิได้ร้านไผ่แห่งหาวโทรมาแต่ดึกๆสิไปแล้วบ่ลุงสิไปแล้วบ่ป้าโทรมาเบอร์ป้าป้าเล่นหับน้ำบ่ทันโทรสาวเบอร์ลุงอีก
เออบ่ได้สิมา
วันอาทิตย์ เขาลงไปรวม
สบายดีพี่น้องเออมื้ออื่นบ่
บ่ตอนแรง
เออ
กูว่าแล้วอาทิตย์เขาไปรวม
<coughs> ตอนแรง
ให้ไปแต่เมื่อวานนี่ผัดบ่ไป
มื้อนี้นะเฮ้ยเขาบ่เอาเงินเขาบ่หับหยังมื้อนี้ ไปแล้วก็ป้าแล้วมาลูก เงินบ่มีเกี่ยว
มาว่าเขาก็เอาคือเก่าหั่นแหละ
เออเงินน่ะบ่บ่ได้ดอกเงินบ่ทันให้ดอกหมดแต่หมูชื่อหว่า
เงินสามแสน
เงินทมห้อยหมูสามแสนค่ะ
อันมัวหมู
อ้าวไปโทรมาอีกหอยหมูน่ะ
อะค่ะห้าร้อยบาทค่ะสามแสนค่ะ
บ่ได้ย่างนะมาขี่รถ
บ่แม่นทงห้อยโลด
กู
ไปเว่าทงห้อยหมูน่ะมันบ่ถูกเฮ้ยล่ะ
มันบ่ได้ย่างเนาะป้า
มันทงห้อยโลด
โอ้ย
น้องเคยผู้ซอยกับพี่น้องเอ้ยโอ้ยป้าแห่งกะเมื่อยสิเอ้ย
ห้อยหมูมันบ่ได้ย่างเอ้ยไปโลดมันก็ต้องทมห้อยโลดแล้วเฮ้ย
มีของเฮาเด้
มีแล้วภาษาน้อย
เด้ตัวปกถ่านนี่เด้ เจ้าเอาขึ้นเหล้าเด้สะพาตั้งนะตัวใหญ่ก็มาผับเอาโลด ผับเอาโลด
ตัวทานก็ล่างเอาโลดแล้วมันจะไปย่าง
โอ้โหสิขึ้นหาลูกนะแมวกันนะพง เห็ดให้มันแล้วโลดฮะ
มาบอกว่า มาบอกเงี้ยหัว
เห็ดให้มันแล้วโลดผ่าตั้งนะ
โอ้ยบ่แม่นสิยาก
โอ้ผู้ล่างถวยเข้ามาแล้วพี่น้องยางละทงพี่น้อง พูดพูด พูดยางละทงมาละถือกุ๊บ
แขนเสื
ยื้อมาสิ
มามาแม่จ้าใช้เดียว
เหมาะบ่บักแทนแม่นบ่ได้มาเอาแต่เมื่อคืนนี่ มันหายอยู่ซะแน่ปานนี้ว่าแต่พ่อกับแม่นั่นยันลูกสอ
บ่ถามอีกนะ
นี่แหละนี่
อันเด้น่ะโตโตโส บ่อยากให้นอนนะ
มึงก็นอนพัวนอน
พังพังพังหญ้าหญ้าสิเว้า
เออ
พามืออัดกระแตะหูมันโลดเห็นบ่เออ
ห้วยใส่กันตัวหนึ่งเมื่อวาน
เออนั่นกูว่าแล้วเขาสิตีกันพี่น้องล่าสุด
น้องตีหนูมันว่ะ
อืม
น้องตีหนูก่อนมันว่ะ
เออ
ห้วยถามว่าตีน้องแห้งบ่แห้งหมอว่ะ
เออ เออเอามันแห้งๆโลด เออ
อันรถนะกะคันคันอะคันน้องอ้ายไปคันใดก็อยากได้เลยได้ไอ้น้องนะกะ
น่ะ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  น่ะ อืมน่ะ
มามามา
ห้ามเดี๋ยวเอาผ้าใหญ่ลงมาปกก็ได้เอาไปโลดตัวนั้นนะ ผ้าใหญ่อยู่เทิงเหล้าพู หมูตัวละพันหานะกูอยากหัวเด้ กูจนเกาหัวให้เอ้ย
บัตร
ปานในดองว่าเอาตัวใหญ่ๆมันได้ดอง ดองเอ้ยเบิ่งเอาเด้อตัวละล้านกีบฮะ
บัตร บัตรไปอันบัตรไปขูดคนออกแห่งกันเนาะเห็นว่าของอีซี
อืมห้องอีซีห้องอีซีก็พอปานกันนี่แหละตัวละพันหกห้องอีซีก็ได้
โอ้ยัง
ของกูน่ะพันหา ใช่แหละ
ไปสอ
น่ะ
มึงบ่มึงกับไผ
ตีมือมันน่ะตีมือมันน่ะ
งัว
สิเฮียนเลงนี่อึ่งต้มนี่
มาว่าบอก ว่าบ่ทันอยากไปถามซื่อๆ
น่ะ
ไผสอ ไผสอ
อย่าดึงลงแขนเสือนะลูกมันสิเปื้อน
ไผสอเมื่อคืนนี่น่ะ อ้าวซอก็ว่าสอตีเขาสิตายซื่อๆแท้ เขาสิตายยังหาสออยู่ อีจักเบิด ไผสอ ยอมรับแล้วเออยอมรับมันยอมรับว่าสอ
เออ
เออ
สิเถียง
มาหาเทียงมาหาสี่กู
ไปไปขึ้นหามตาถ้วยครับมันนะ
ไอ้อูดให้คนยังขึ้นเดียวนี่นะ
จักคนยังขึ้น
โอ้ยคนกระตาถวยลงมีแต่ไหวคนขึ้น
เฮ้ยกูบอก
กูหลงลูกอ่างเมื่อรักกูอยู่
บอกนะบอกนะบอกบักแทงนะกูกูหึนกู
คนขึ้นคนขึ้นอยู่
อุ้มเอ้ยอุ้ม มาหามถ้วยพี่เฮ้ย หามถ้วยก็มัน เอาลงมาล้างหมดเลยกระโตกกระเตกติบทงติบเข่านะกะเอาลงมาเลย มาเสร็จให้อีดำเสร็จนี่ ตัวใดอยู่เทิงนะเอาลงมาก่อนตัวอยู่เทิงนะปอดลงมา
ว่าแต่มันเปื้อนแห้งกันละ
โอ้ยบักด่า
เป็นบ้าเฮ้ย
อ่ะหับ
เอาหับอยู่ลุงก่อน
หับหับอยู่ลุมก่อนเฮ้ย
บ่แม่แต่มายังตื่นเต้นบ่
แม่นมามากันยังห้องยังโฮพี่น้องเอ้ยผม
คนไปผูกแล้ว
นอนห้องนอนโฮอยู่มาก็ได้ อ่ะเสร็จให้เลยในด้ามอ่ะ
ตัวใดมันตัวใดมันเปื้อนแห้งกันละอ๋อ
ใครอักเสร็จทางในมันนะ
นี่นี่เชือกนี่อยู่
คันสิ คันสิไปเห็ดทางใต้ผัดบ่ห่มบ่มีพี่น้องเอ้ย แปลนกับแปลนโพดเห็นว่าแปลน <laughs> แปลนลีลอ
เขามันอันคันมีห่มหัวมันหุก
อืม
โอเค
กงไม่เสียเต้งบ่มีเด้อเฮ้ย
สิล่างลายปะนั่น
โอ้ยแต่งานขึ้นเฮือนก็ยังพอดีอยู่หลากหลายปานนั้น
โอ้ ยหีตีท้องเลย
อันกูว่าคนหลายก็งานขึ้นเฮือนก็บ่จัก
ว่าไปแหว่เธออยู่บอกเธอว่าขั้นบ่ได้หาโลแล้วบ่เอาอ่ะ แต่กูเอาในไซส์คนหาโลนางว่ะ เออ
หีตีมานี่หน่อไม้ก็ตาย
ย่องมาย่องมาแล้วจังหามไป
โลครึ่ง
บาดนี้สิเก็บเขาในเฮือนได้บาดนี้ล้างแล้วนี่บ่เอาไว้ในเถียงแล้วขี้ฝุ่นล้างแล้วสิเก็บเขาในเฮือนบ่แล้วงาน
เออมันจะมึง
โลดเก็บเข้าไปมันผูกสัก
โอ้ย มึงสิเก็บเข้าไปมันหกไปจังเด้กระตาถูก
โอ้เจ้าหน่อยพอได้มั่งคือเก่าเถียงก็ได้
เป็นจัง
เก็บ
เพิ่งบันได
ยามได้มึงสิได้มา
เออจะยามได้
แต่เฮิงบ่ได้แล้วกูถือเลขนี่แหละ
มือมากเลยจะโคตรเขา
มันขี้ฝุ่นนี่แล้วล้างแล้วแล้วก็แล้ว
ที่พูดนี่คือการเดินข้าวเนาะ
หึ อิหยังก็เฮ้ย
ยามเดียวก็มาสีกัน
ไผเที่ยวนะ
เอ้า เราสิไปใจสิเกินหน้าบ่
เออยามเที่ยวก็มาซี่กันมึงดูพี่น้องเอ้ย เฮ้ยก็อย่าเพิ่งเที่ยว ให้เขาซี่กันก่อน สิไปมื้อนี้ซะบ่
ยะได้ยิน เล็กน้อยว่าว่าลุงกี่น้อยสิ ชวนไปมื้อนี้
อืม
เอ้ยมาลงคือละสินะ
แม่นั่นแหละผัดวันที่สิบห้าผัดไปส่ง ไปส่งเคยแล้วผัดอันสิไปเลยเพิ่นว่าบ่ได้กลับมาเอาอีกแล้วว่ะ
ไปเลยเด้อคุณ
ถ้าบ่แดดก็พอไปอยู่เด้เฮ้ยกูก็อยากไปอยู่ได้
มันหนาวเหมือนตีไปลงหน้า
บ่แบบแดดบ่แห้งหั้นนะลงน้ำพาขึ้นมาพิงแดด โอ้พี่น้องเอ้ยได้อุ้มนะบัดนี้มาซอย มื้อน่ะกฐินไปซอยเพิ่น
มีร้อยไปใช้เดี๋ยวนี้นะ
มื้อนี้เพิ่น ไปซื้อปิ้ง ในอุ้มมาซอยพี่น้องลูกสาวยายทอง ลูกสาวยายทองกระดองดากหัก อ่ะยัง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 
เฮ้ยเจ๊ทองนั่นตัว ทองเอ้ยขอได้พักน่ะ
พี่น้องเอ้ยเจดำขอพักน้ำยายทองมาใส่งานอุ้มฟังเด้อเมื่อเราบอกแม่เจ้าเจดำขอพักว่าซั่น มาใส่งานบ่ได้ซื้อได้
อ่านเล่าว่า เล่าว่าบ่ซื้อได้เล่าบ่มีเงินว่า
บ่ซื้อเจดำขอพักมาใส่งานนั่นหมันน้องดีแท็กนี่บ่เมื่อมื้อแรงเราบอกยายทอง
มาไม่น่ะพ่อแต่ค้าหีตีมานี่ คุณเด้พุ่นเด้ทางนั้นก็หัว
สิดออกอีกติให้สิดออกอีก
ว่าสิถามมันบ่พอตาสมบ่จังสิแหละมา
เออสิถามบ่พอตักจังสิล้างเอาบ่สิล้างเอาส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นว่าก็ได้
งานแต่งอะไร
เบิดแล้วเบิดแล้ว
อืม
อุ้มอิ่มอืมสิไปหาอีจอยก็จะไปตายทางไหนอีจอยก็ได้บ่พ้อเฮ้ยไปเมื่อคืนนี่ก็บ่พ้อไปเมื่อวานก็บ่พ้อเฮ้ยเอ็งไปสามเถื่อไปแหละ
แม่มันจ้ะ
แม่น่ะเห็นโอ้ยก็ต้องอยากบอกมันเฮ้ยแม่ไปเว้ากับลูกบ่ฮู้เรื่องดอกว่าให้แล้ว
เจ้าเว้ากันรู้เรื่องเลยเนาะแม่ลูกเขา
ย่านอีจอยนั่นแหละสิบ่คักหากบอกมาหรือบ่มาน่ะก็แล้วแต่มันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปตำบักถั่วกัน
เมื่อเอา
ตักปิ้งอะนะ
เอาหน้าเมื่อเอารถอันนี้มาให้
ปิ้งเท่าใด
ปิ่งสิบสาม
น้องเนี่ย
เบิ่งค่ะใครให้แม่เบิ่งดูซื้อแนวกินมากินเช้าใส่ดึงออกมาเออซองปิ้งบ่ลูก
ตัวนี้มัน
ไก่อะอันนี้เอาใส่ถุงเมียนไก่พันธุ์พี่น้องเอ้ย
ไอ้เด่นน้ำแน่ใจเอ้ยหายก้อนเด่นน้ำแน่ลูก
ฝนตกเมื่อคืนอุ้มไปบุญแต่คืนนี่นะบ่แล้วว่าไปบุญ
ไป
อืมเป็นหยังบาดเนี่ยโอ้มนกระโตกกู
เขาห้องเขาห้องเราเนี่ยได้เกาะเตียน
ลุงมึงยังห้องป้ากับห้องเฮ้ยมึงดูแล้วเฮาห้องเราในเจหนวดมึงยังห้องป้าหนวดกับห้อง
อืมห้องป้าจะไปห้องลูกไหน
เป่งไว้โลดเป่งไว้โลดดึงซ้ายมาเป่งไว้โลดฮะ
หนึ่งแล้วอะ
พาเห็ด
โอ้ยไปยังให้ผู้ชาย
ปนวดนั่นแหละ แล้วอะว่านี่นะกูเห็นบัตรเหียบัตรหนึ่ง
โอ้
พับขึ้นค่าส่ง
ยอย่าไปบอกมันเฮียมันให้ผู้ชาย
พับขึ้น อีหนวดนะมันให้ผู้ชายมันให้ผู้ชายมันจะเห็ดเหี้ย
เออ มึงอย่ามาหาเรื่องว่าอีหนวด
หยังเด้
แล้วว่าเราก็ว่าอันเอากูบอก
อย่าว่าเนี่ยนั่นลูก
กูอยากกูอยากอันเขาเอาเหรอแล้ว
พี่น้องเอ้ยของเบิ้งยังให้เบิ้งของก่อนพอมึงเอ้ย <laughs> เจ้าผมมาแขวอาหารอยู่วัดออกมามาว่างเงินของล่างแล้วนะโต๊ะอะเด้โต๊ะเล็กนะโต๊ะยาวๆนะมึงเอาไปมึงเอาไปฉันบ่มีหมองว่างเงินของได้นี่แบบล่างแล้วอะเด้ล่างแล้วเฮาก็กวบกวบไว้นะตวนเปิดไปเลยล่างกันเด้อกับผู้เอ็นเด้อของพี่น้องเอ้ยของใส่ในครัวเรือนมุ่นมั่งสังขยะใหญ่มั่งพี่น้องเอ้ย
ข้างในก็คือ
ทางในก็ล่างนะตวนโอ้ยเมื่อแกเอาไปพอมึงเดี๋ยวกินข้าวแหละจากเมื่อก็ได้เดี๋ยวจะขึ้นไปตำบักถั่วกันขึ้นไปตำบักถั่วกับแป๊บหนึ่งเอาออกแต่ขยะนี่พอมึงนี่นี่
เด้อเขาเห็ดบ้านอยู่